โอเค5335นะครับโอเค
วิธีเช็คโค้ดตัวนี้นะครับ 005 305 นะครับ
ครับ
มันเกิดจากนะครับ มันก็โชว์ตัวนี้ว่า เอ้ย มีกระดาษแกมไหม
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ตัวนี้นะครับ
ตอนนี้วิธีไล่เช็คเซนเซอร์แต่ละตัวนะครับ
ผมก็จะบังนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นี้ว่าหักไหมนะครับ ดูนะครับ มันหักไหม
ครับ
ถ้าไม่รู้ว่าหักไหมหรืออะไรไหมก็พี่ก็บล็อกก่อนทีละตัวนะครับ บล็อกเลย ผมบล็อก2ตัวนะครับ สวิตช์นี้
โอเค
เรากดดูครับว่ามันหายไหม
โอเค
มันหายโค้ดนะครับ
หายโค้ดแล้วนะครับ
แล้วเราลองดูอีกทีว่า
โอเค
ที่ขึ้นโค้ดเนี้ยมันเกี่ยวจากอะไรนะครับ ผมเอานี่ออก เอานี่ออกนะครับ ดูการเซนเซอร์ไม่หักนะครับการเซนเซอร์ไม่หัก
ครับ
ผมลองบล็อกตรงนี้นะ ตรงนี้ ลองดูครับ เนี่ย
ยังขึ้นเหมือนเดิม
โค้ดเดียวกันนะครับ
แสดงว่าเซ็นเซอร์2จุดนี้
สองจุดนี้ไม่เสียนะครับตรงนี้
ไม่ได้เสียหรือก้านเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ได้หัก
ไม่เสีย ไม่ได้หักครับ อาจจะเป็นที่ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ
ทีนี้ โอเคตัวนี้
ตัวนี้นะครับ ต้องไล่เช็คดูนะครับ สวิตช์ตัวนี้ มันไม่ detect มันเหมือนกับขาดในหรือเปล่าครับสายครับนะครับ
โอเค
หรือว่าสวิตช์
ลองดู
มันเสียครับผม
ลองกดดูแล้วมันหายไหม
ผมลองกดนะครับดูนะครับปิดฝานะครับ
โอเค หายนะครับ ตัวนี้ก็หายนะครับ โอเคง่ายๆนะครับออยลองบล็อกดู2อันแล้วก็วางไว้อีกทีนะ
บล็อกนะครับ บล็อกหมายถึงว่าบล็อกดูตำแหน่งเซนเซอร์เนี้ย
เหมือนเราบอกมีเซ็นเซอร์ตัวนี้มาแทนตรงนี้นะครับ
ใช่ นะครับ
โอเคแล้วก็กด
กดนะครับ
โอเค
เหมือนกันนะครับ
เรียบร้อยหายแล้วนะครับ 005-305 นะครับ
ครับ
หรือก็ลองไล่
สวิตช์ไล่ชุดสวิตช์นะครับ
ชุดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็สาย
ลองดูนี้
เชื่อมต่อ
ครับผม
โอเค วิธีเช็คง่ายๆนะครับหัว feed ครับ 005 อยู่ที่หัว feed เลย
ครับที่หัวฟีดล้วนๆใช่ครับอยู่ที่ตัวด้านท้ายนะครับ
แต่อยู่ที่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวไหนแล้วก็มาไล่ดูตาม step
ตัวนี้
ครับผม
306 305อะไรพวกนี้ครับมัน
906 พวกอะไรเงี้ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์แต่ละตัวครับ
ครับผม ใช่ครับ
ครับครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ